สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมเข่งสูตรกะทิกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นแป้งข้าวเหนียวครับ น้ำตาลทราย เกลือ กะทิครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นกะทิถุงพาสเจอไรส์ชาวเกาะนะครับ น้ำเปล่า สีผสมอาหารสีแดงครับ น้ำมันพืชสำหรับทากระทงครับ แล้วก็กระทงครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระทงใบตองแห้งนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีกระทงใบตองแห้งจะใช้เป็นใบตองสดก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครหาไม่ได้จะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคน หรือว่าจะเป็นถ้วยฟอยล์ก็ได้เช่นกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็แป้งข้าวเหนียวครับ ใส่ลงไปในภาชนะที่เราจะผสมเลยนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นภาชนะที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องมีการนวดด้วย จะได้นวดได้สะดวกครับ น้ำตาลทรายครับ เกลือป่นครับ นี่จะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ จะช่วยทำให้ขนมเข่งที่เราเป็นสูตรกะทิเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็กะทิถุงพาสเจอไรส์ชาวเกาะครับ อันนี้ก็ให้เราตวงนะครับ แล้วก็ทยอยใส่ลงไปก่อนนะครับ อันนี้ผมจะใส่กะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อนครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้านวดให้ส่วนผสมเข้ากันดีครับ แป้งเกลือน้ำตาลครับ แล้วก็กะทินะ นี่จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ จะทำให้ขนมเข่งที่เราทำเสร็จแล้วมีความนุ่มหนึบครับ ในส่วนของกะทิที่เราใส่เพิ่มขึ้นมาครับ ก็จะช่วยทำให้ขนมเข่งเรามีความหอมมันแล้วก็นุ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นี่จะเป็นสูตรดัดแปลงนะครับ ถ้าเกิดเป็นสูตรปกติแบบโบราณเลยเขาจะใช้เป็นน้ำเปล่าครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตอนนี้เลยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้นะครับ ก็ทยอยเติมกะทิลงไปครับ ส่วนผสมทั้งหมดนี้ผมชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยครับ ทยอยเติมของเหลวลงไปเรื่อยๆนะครับ นวดให้แป้งจับกันเป็นก้อนก่อนเลย น้ำเปล่าครับ หยอดลงไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เรายังไม่ได้ใส่ของเหลวลงไปพรวดเดียวเพราะว่าเราต้องการที่จะนวดแป้งให้ได้ที่ก่อนด้วยนะครับ เทคนิคนี้จะทำให้ขนมเข่งเรานุ่มเหนียวเลยครับ นะครับ พอเราใส่ทั้งน้ำแล้วก็กะทิลงไปพอสมควรครับ แป้งก็จะจับตัวกันเป็นก้อนให้เรานวดได้แล้วนะครับ ให้ทยอยใส่ลงไปนะครับ เพื่อให้แป้งเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ให้เราสามารถนวดได้ครับ นี่ให้เรานวดแป้งไปสักแป๊บนึงก่อนนะครับ นวดเพื่อให้แป้งมีความยืดหยุ่น แล้วก็น้ำตาลทรายกับเกลือละลายดีด้วยครับ เนี่ยครับ พอเรานวดแป้งมาได้สักพักหนึ่งครับ ประมาณ 5 นาทีได้นะ สังเกตดูนะครับ แป้งจะมีความเหนียวมากขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำตาลทรายจะละลายแล้วครับ ให้เรานวดจนกระทั่งสังเกตว่าไม่มีเม็ดน้ำตาลทรายในแป้งแล้วนะครับ เนี่ยนวดให้ละลายไปหมดเลยครับ นี่ก็ใช้ได้แล้ว แป้งเราจะมีความนุ่มแล้วก็เหนียวขึ้นมาครับ ก็ให้เราใส่ส่วนผสมของเหลวทั้งหมดที่เหลือได้เลยนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมชั่งตวงไว้ให้เรียบร้อยก่อนด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ นวดผสมให้ ทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยนะครับ ให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ พอเราผสมต่อมาได้สักพักนึงครับ ส่วนผสมทุกอย่างก็จะละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ วิธีการสังเกตว่าแป้งได้ที่หรือยังคือใช้มือเนี่ยนะครับสัมผัสดูว่าตามก้นกระมังเนี่ยมีเป็นเศษของน้ำตาลหรือว่าเป็นแป้งที่ยังละลายไม่หมดหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็วิธีการเช็คครับว่าความข้นหนืดได้ที่หรือเปล่าก็คืออย่างนี้ครับ ยกขึ้นมาได้เลยครับ ตัวน้ำแป้งจะต้องไหลเป็นสายเล็กๆอย่างนี้ได้นะครับ มีความข้นเหลวประมาณนึงครับ แต่ว่าไม่ได้ข้นจนกระทั่งไม่ไหลนะ เนี่ยครับ ไหลเป็นสายเล็กๆได้ครับ ประมาณนี้เลย อย่างนี้ใช้ได้แล้วครับ ระหว่างนี้ก็อย่าลืมตั้งลังถึงใส่น้ำร้อนไว้ให้เดือดรอเลยนะครับ แล้วก็กระทงใบตองของเราครับ นี้ให้เราใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะมันอาจจะมีขี้ฝุ่นอะไรอยู่ได้ครับนี่ผมเช็ดเรียบร้อยแล้วนะ ก็ทาน้ำมันพืชได้เลยครับ ใช้เป็นแปรงอย่างนี้ก็ได้นะครับ จุ่มน้ำมันแล้วก็ทาชโลมไปให้ทั่วพิมพ์เลยครับ เราทาน้ำมันไว้ก็จะช่วยทำให้เราแกะขนมเข่งออกมาจากตัวกระทงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่เช่นนั้นเวลาที่เราแกะมันจะติดกระทงได้ง่ายครับ ทาแค่บางๆก็พอนะครับ ให้ทั่วพิมพ์ก็พอแล้วครับ นะครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว วันนี้ขนาดของกระทงที่ผมใช้จะเป็นปากกว้างประมาณ8เซนนะครับ แล้วก็ฐานประมาณ4เซนครับ กระทงใบตองแห้งก็หาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดนะครับ ยิ่งเป็นช่วงที่ใกล้เทศกาลตรุษจีนอย่างเงี้ยก็จะหาซื้อได้ง่ายเลยครับ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีจะใช้เป็นกระทงฟอยล์ก็ได้นะครับ เป็นถ้วยฟอยล์หรือว่าจะเป็นถ้วยซิลิโคนก็ได้เช่นกันครับ ถ้าเกิดใครหากระทงใบตองแห้งไม่ได้ หรือว่าจะใช้เป็นใบตองสดมาเย็บเป็นกระทงก็ได้เช่นกันเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็แป้งขนมเข่งที่เรานวดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็นเหยือกไว้ครับ จะได้เทหยอดได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดได้เลยนะครับ ใครจะใส่เป็นเหยือกหรือว่าจะใช้เป็นทัพพีตักเอาก็ได้เช่นกันครับ เสร็จแล้วก็หยอดใส่กระทงใบตองของเราได้เลยครับ เวลาหยอดก็ หยอดไม่ต้องเต็มนะครับ เหลือเป็นที่ไว้เพราะว่าเดี๋ยวขนมเข่งเราจะต้องฟูขึ้นมาอีกครับ หยอดประมาณ3ใน4ของถ้วยครับ ถ้าเกิดหยอดน้อยเกินก็จะไม่ฟูเต็มถ้วยนะ หยอดเยอะเกินก็ จะทำให้ล้นได้ครับ ประมาณนี้พอ ก็วางเรียงไว้ได้เลยครับ แล้วก็เวลาวางเรียงครับ แนะนำว่าให้วางเบียดเบียดชิดๆกันไว้นะครับ เพราะว่า ขนมเข่งจะได้เป็นทรงสวยอยู่ครับ ไม่เบี้ยวไปทางใดทางหนึ่งนะครับ เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะหยอดได้ทั้งหมดประมาณ13กระทงครับอันนี้ก็ให้เรานำไปนึ่งได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งลังถึงกับน้ำร้อนไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้วนะครับ ก็ให้เรานำขนมเข่งมานึ่งได้เลยครับ นี่ระวังน้ำหยดลงไปในขนมเข่งเราด้วยนะครับ เวลาเรานึ่งขนมเข่งครับให้เราใช้ไฟกลางๆพอนะครับ ปิดฝาแล้วก็ยกขึ้นมาอ๋ออีกอย่างครับสังเกตดูปริมาณน้ำนะครับ เวลาที่เราใส่น้ำในลังถึงครับต้องมีน้ำอย่างน้อยสักประมาณ1 ใน 3ของลังถึงนะครับเพื่อให้อุณหภูมิคงที่นะ ก็นำขึ้นมานึ่งได้เลยครับ เสร็จแล้วก็จับเวลาได้เลยครับเราจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 30-35 นาทีนะครับสำหรับกระทงนี้นะครับ จับเวลาได้เลยครับ นึ่งด้วยไฟกลางๆนะครับ กะให้แค่น้ำเดือดครับแต่ไม่ต้องเดือดจัดมากเกินไปนะเพราะว่าถ้าเกิดน้ำเดือดแรงเกินไปขนมเข่งเราก็จะฟูแล้วก็ล้นถ้วยได้ครับแล้วก็เทคนิคสำคัญสำหรับการนึ่งขนมเข่งครับคือเราจะต้องนึ่งขนมเข่งจนกระทั่งขนมเข่งสุกได้ที่ดีก่อนที่เราจะเปิดฝานะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดฝาตอนที่ขนมเข่งยังไม่สุกดีจะทำให้แป้งขนมเข่งด้านแล้วก็ไม่สุกต่อแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็นึ่งขนมเข่งมาจนครบเวลาแล้วครับขนมเข่งก็จะสุกได้ที่ดีแล้วนะครับวิธีการสังเกตง่ายๆครับตัวเนื้อขนมเข่งจะต้องฟูแล้วก็มีความใสขึ้นมาครับอันนี้แปลว่าใช้ได้แล้วนะปิดเตาได้เลยครับ แล้วก็เวลาเปิดฝาระวังน้ำจะหยดลงขนมเข่งนะครับ นี่ให้เรา นำไปพักใส่ตะแกรงก่อนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำขนมเข่งออกมาวางพักบนตะแกรงเลยนะครับนี่พักจนกระทั่งขนมเข่งเย็นสนิทได้ที่นะครับ แล้วก็เวลาที่เราเรียงขนมเข่งบนตะแกรงเนี่ยครับเราก็สามารถจัดทรงให้ขนมเข่งมีทรงที่สวยขึ้นได้ด้วยนะครับถ้าเกิดตรงไหนมันเบี้ยวเราก็จับมาวางเบียดกันเอาไว้ครับ ก็จะช่วยทำให้เวลาที่ขนมเข่งเย็นตัวลงแล้วครับก็จะอยู่ทรงเป็นทรงสวยนะครับ นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็พักรอให้เย็นสนิทก่อนเลยนะครับตอนนี้ผมก็พักขนมเข่งมาจนเย็นสนิทได้ที่แล้วนะครับ ก็ให้เรามาแต้มสีเลยครับก็ใช้เป็นสีผสมอาหารสีแดงครับแล้วก็ใช้เป็นตะเกียบไม้ก็ได้นะครับ จุ่มแล้วก็ แตะสีลงไปที่ตัวขนมได้เลยครับ สำหรับสีแดงนี่ก็จะเป็นสีมงคลของคนจีนเลยนะครับ เวลาขนมมงคลอะไรพวกนี้ก็จะต้องมีแบบสีแดงไว้ด้วยครับเป็นสีมงคลเลยนะ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูนะครับนี่เลย ขนมเข่งสูตรกะทิของเราครับ สี เหนียวนุ่มดีมากครับ นี่นะครับ เหนียวนุ่มสุดๆครับนี่เลย เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ตัวแป้งขนมเข่งมีความหอมแล้วก็นุ่มเหนียวหนึบดีมากครับ ความหวานนี่ก็กำลังดีเลยนะ อร่อยดีมากครับ แล้วก็ขนมเข่งสูตรเนี่ยครับ ตัวแป้งจะมีความนุ่มอยู่ได้หลายวันเลยนะครับ นี่เราสามารถทำทานเองหรือว่าทำขายก็ได้เช่นกันครับ ตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนเข้ามาแล้วครับ ใครจะนำไปทำขายประกอบอาชีพเสริมก็ได้เลยนะครับสูตรนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ